เศร้า ลิล เทย์ อินฟลูแรปเปอร์ดังเสียชีวิตในวัย สิบสี่ ปีพร้อมพี่ชาย แฟนคลับเศร้า ลิล เทย์ อินฟลูเอนเซอร์และแรปเปอร์ชื่อดัง เสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัย สิบสี่ ปีพร้อมพี่ชาย เรียกว่าเป็นข่าวช็อกวงการเมื่อสำนักข่าวเดอะซันได้รายงานข่าวเศร้าว่า ลิล เทย์ หรือชื่อจริงคือ แคล โฮป อินฟลูเอนเซอร์วัยรุ่นและแรปเปอร์ดังชาวแคนาดาได้เสียชีวิตแล้วในวัย สิบสี่ ปีพร้อมกับพี่ชายของเธอ เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ทางครอบครัวของลิล เทย์ หรือ แคล โฮป ได้ออกมาเคลื่อนไหวใน ไอ จี แจ้งข่าวการเสียชีวิตของลิล เทย์ โดยระบุว่า เราขอแจ้งข่าวการจากไปอย่างกระทันหันและน่าเศร้าของแคล ผู้เป็นที่รักของเราด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ไม่มีคำใดจะแสดงความรู้สึกอาลัยต่อการสูญเสียและความเจ็บปวดครั้งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เหนือความคาดหมายของเรา และสร้างความตกใจให้กับเราเป็นอย่างมาก อีกทั้งการเสียชีวิตของพี่ชายเธอก็ยิ่งเพิ่มความโศกเศร้าให้กับเราอย่างถึงที่สุด ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าอย่างใหญ่หลวงนี้ เราขอความกรุณาความเป็นส่วนตัวขณะที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น เนื่องจากสถานการณ์การเสียชีวิตของแคลและพี่ชายเธอยังอยู่ในระหว่างการสอบสวน แคลจะอยู่ในใจเราตลอดไป การจากไปของเธอจะทิ้งความว่างเปล่าที่ไม่มีใครแทนที่ได้ ซึ่งทุกคนที่รู้จักและรักเธอจะรู้สึกได้เองสำหรับลิล เทย์ หรือแคล โฮป เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่โด่งดังในโลกออนไลน์ จากการเปิดตัวในวัย เก้า ขวบ ที่โพสต์โชว์ชีวิตหรูหรา ถือเงินเป็นปึก นั่งอยู่บนรถหรู ซึ่งใช้เวลาไม่นานหลังจากที่เผยแพร่คอนเทนต์ออกไป ก็กวาดผู้ติดตามไปถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคน หลายคนต่างสืบค้นเบื้องหลังของเธอว่าเป็นใคร และใครคือผู้จัดการ ก่อนที่หลายคนจะทราบความจริงว่าแม่ของเธอคือผู้อยู่เบื้องหลัง คอยคิดคอนเทนต์ ส่วนรถหรูและบ้านหรูๆนั้นเป็นของลูกค้า จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก นอกจากนี้ยังมีข่าวจากหลายทางว่าพ่อแท้ๆได้ฟ้องร้องให้เธอไปอยู่ด้วย สิทธิเลี้ยงดูตกไปอยู่ที่ฝ่ายพ่อ ส่วนฝ่ายแม่ไม่มีสิทธิ์อะไรแล้ว เนื่องจากมีหน้าที่การงานที่ไม่มั่นคง ศาลจึงตัดสินให้พ่อได้สิทธิ์นั้นไป ทำให้ลิล เทย์ต้องย้ายไปอยู่กับพ่อ ซึ่งสวนทางกับตัวเธอที่ไม่อยากไปอยู่กับพ่อ และหลังจากที่ลิล เทย์ต้องไปอยู่กับพ่อด้วยความจำใจ เธอก็ไม่ได้รับความใส่ใจดูแลที่ดี ถูกบังคับให้ตัดขาดจากโลกภายนอก อีกทั้งยังปล่อยให้เธออยู่กับพี่สาวของภรรยาใหม่ของพ่อ ส่งผลให้ลิล เทย์มีอาการเครียด และต้องเข้าพบจิตแพทย์ทุกสัปดาห์ ทั้งนี้ชาวเน็ตที่ทราบข่าวว่าลิล เทย์และพี่ชายเสียชีวิตแล้ว ต่างพากันตกใจ และรู้สึกสงสารชีวิตของเธอเป็นอย่างมาก โดยหลายคนมองว่า แม้ แคล ในฐานะลิล เทย์จะประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเด็ก แต่เธอก็เจ็บปวดจากการถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ต้องการ แถมโดนคนเกลียดมาเยอะเช่นกัน